สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> วันนี้ที่ผมก็จะมาวาดซีรีส์สุดโปรดที่ผมชื่นชอบนะครับ นั่นก็คือ Mask Rider Double นั่นเองนะครับ <laughs> ก็เป็นหน้ากากไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันสนุกมากนะครับ ดีไซน์ก็โคตรเท่เลยนะครับ ที่สำคัญก็ยิงเยอะอีกต่างหากนะครับ <laughs> ก็มีทั้งแบบน่ารักแล้วก็มีแบบสวยเซ็กซี่โอ้ยครบรสนะครับ บอกได้เลยว่าครบรสทุกรสชาติ บอกว่าเป็นผมผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีงามมากเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ <laughs> ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับผู้ชายที่รักฮีโร่นะครับย้ำนะครับรักฮีโร่นะ <laughs> เอาก็เหมือนเดิมเลยครับ เรามาวาดรูปกันดีกว่าครับก็ร่างทรงกลมมาเพื่อกำหนดว่าหัวเราจะใหญ่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นจมูกนะครับ เส้นตรงแนวนอนก็จะเป็นเส้นตานั่นเองครับ เราก็วาดโค้งขึ้นคางได้เลยนะครับ แล้วก็มีกรอบหูคร่าวๆกะระยะลูกตานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็วาดกรอบตาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับอ่าไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วเราก็วาดขอบตาแล้วก็ลูกตาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ส่วนลูกตาข้างในก็จะวาดให้มันเล็กๆหน่อยนะเพราะว่าตัวที่ผมวาดอยู่นั่นก็คือโชทาโร่นะครับซึ่งเป็นตัวพระเอกของเรื่องที่มันจะมาแปลงร่างเป็นมาร์คไรเดอร์ดับเบิลนะครับนี่ และตัวละครตัวนี้นี่เอกลักษณ์คือมันชอบเก๊กหล่อนะครับ <laughs> ผมก็เลยจะวาดให้มันเท่แล้วก็หล่อสมใจนะครับอ่าแล้วนี่คือจมูกแล้วก็ปากนะครับนี่ปากผมก็ให้มันแบบ ยิ้มแบบเท่ๆนะครับ <laughs> ถ้าไม่เท่เพื่อนๆก็ดูให้มันเท่หน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> นี่ก็แบบนี้ครับแววตาคมเข้มนะครับอ๋อนี่ครับอืมก็โอเคนะครับใช้ได้ นี่ผมขอเหลาคางนะครับ <laughs> ก็ซีรีส์ Mask Rider Double เนี่ยมันจริงๆมันจบไปนานมากแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชั่นคนแสดงนะครับ แต่ผมก็รู้สึกค้างคาใจนะครับมันมันรู้สึกเหมือนมันยังมันยังต่อได้นะครับ แล้วก็ซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ แล้วคราวนี้ฝันของผมก็เป็นจริงนะ เพราะว่ามันมีเวอร์ชั่นมังงะมาให้ผมอ่านนะครับ <laughs> นี่ครับนี่ก็คือเวอร์ชั่นมังงะนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกชิ้นหนึ่งของโชทาโร่นะครับ มันชอบใส่หมวกนะครับ หมวกมันก็จะลักษณะคล้ายๆหมวกคาวบอยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมรีนะแบบนี้เลยเออไม่ยากนะวาดไปนะแบบนี้เลยนี่ <laughs> ก็หลังจากมีเวอร์ชันอันนี้อ่าเวอร์ชันมังงะแล้วนะครับ ก็ ผลปรากฏว่าคือเนื้อเรื่องมันดีมากนะครับ มันมันได้อรรถรสเดิมๆกลับมาเลยครับ พอมันดังระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทางญี่ปุ่นเขาก็สร้างเป็นแอนิเมชันนะครับ ซึ่งแอนิเมชันผมไปดูแล้วบอกได้เลยว่ามันมันงามมากเลยนะครับ <laughs> ว่าสวยมากงานภาพดีมากเลยนะครับ เสียงก็โอเคเพลงก็ใช่เลยนะครับ แบบว่าแบบ กลับไปถึงยุคสมัยที่ผมได้ดู Mask Rider Double เลยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ คุณภาพถือว่าใช้ได้นะครับ ต้องไปหาดูนะครับ <laughs> ส่วนนางเอกของเรื่องนี้ก็ถือว่าแจ่มแมวเลยนะครับ <laughs> อ่ะแล้วนี่ก็คือทรงผมของโชทาโร่นะครับ มันก็จะแบบ อ่าหยิกหยิกย้อยๆหน่อยนะครับ นี่มันก็จะแบบโค้งๆมา เวลาเราวาดเราก็วาดทรงอ่าอ่าสเก็ตแบบโค้งๆมาก่อนนะครับแล้วค่อยเติมรายละเอียดของผมไปทีละเส้นอย่างนี้นะครับ แบบหยิกไปหยิกมานะครับอ่าผมมันจะไม่ตรงนะครับ อ่ามันจะแบบ มันจะแบบฟูๆนิดๆด้วยนะครับ แบบนี้เลย นี่พอวาดโดยรวมออกมาใส่หมวกแล้วบอกได้เลยว่ามันโคตรเท่นะครับภาพนี้ <laughs> อ่าแล้วนี่ก็คือเส้นไหปลาร้านะครับ จากนี้นี่ผมก็จะวาดเป็น อ่า anatomy อนาถานะครับนี่ดูให้ดีเลยนะครับ แล้วนี่คือสี่เหลี่ยม ของโครงตัวนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงกลางนะครับ ก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบ่งครึ่งนะครับแบบนี้ แล้วนี่คือกางเกงในนะครับ เส้นเส้นอ่าเส้นแนวนอนล่างสุดก็คือเส้นสะโพกนะครับ ตรงกลางก็คือเส้นเอวนะครับ ตรงนี้ก็คือเส้นอกนะครับอ่า แล้วตรงนี้ก็คือท่อนขาท่อนบนนะครับ อ่าแค่นี้เองครับ นี่คือแขนท่อนบนนะครับ ผมจะทำท่าแบบให้มันอ่าดึงเสื้อเสื้อสูทหน่อยนิดนึงนะครับนี่แบบนี้เลยเราก็วาดมือก่อนเลยแบบนี้นี่มือก็จะทำท่าแบบกำลังจะดึงเสื้อสูทนิดนึงนะครับ เพื่อความเท่นะครับ แบบว่ามันกำลังจะออกปฏิบัติการออกภารกิจอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ดึงเสื้อ ดึงเสื้อสูทออกมานะครับ <laughs> อารมณ์คล้ายๆแบบสไปเดอร์แมนนะครับ หรือซูเปอร์แมนกำลังจะไปไปช่วยเหลือผู้คนแล้วก็จะดึงออกมาเราจะเห็นสัญลักษณ์นะครับ <laughs> แต่นี่เป็นมาร์คไรเดอร์นะครับ มันก็แค่ดึงแบบเท่ๆไปอย่างนั้นละ <laughs> นี่ อ่าแล้วหลังจากที่เราวาดโครงร่าง anatomy คร่าวๆได้แล้วที่เหลือคือเราแค่เติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ นี่นี่ก็คืออ่าเส้นล่างของเสื้อสูทนะครับที่อ่าโชทาโร่มันจะดึงดึงดึงเสื้อสูทออกมาให้มันพลิ้วไหวนะแบบนี้เลย นี่ มือก็จะทับเสื้อสูทมันจะดูเหมือนดึงนะครับอ่านี่แบบนี้ครับ เสื้อสูทก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเราอ่าถ้าเพื่อนๆได้วาดรอยฟอร์เจอร์ในเรื่อง Spy Family มาแล้วนะครับ ก็คล้ายๆกันนะไม่ต่างอะไรกันมากนะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกวาดแฟชั่นดีไซน์นะครับ เสื้อสูทของผู้ชายมันต้องแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือคือแถวปกคอเสื้อนะครับ ฟืบ นี่นี่คือปกคอเสื้อนะครับ อ่าก็วาดทับไหปลาร้าเลยนะครับ นี่แล้วตรงนี้คือเน็กไทนะครับนี่จัดไปครับไม่ยากครับแบบนี้เลย เวลาเพื่อนๆฝึกเสื้อสูทได้นะครับ ไอตัวไหนที่มันใส่ชุดแบบนี้นะครับทำนองนี้เลยเพื่อนๆก็จะวาดได้หมดนะครับไม่ยากเลยนะครับ และที่สำคัญคือรายละเอียดมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยแบบนี้เลย นี่ไอพวกสายลับพวกนักสืบมันชอบใส่เสื้อประมาณนี้กันนะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้ชุดแบบเท่ๆแล้วนะครับนี่ นี่ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของปกนะครับ ปกของเสื้อสูทนะครับนี่สัตว์จัดไปครับ ฟืบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแขนเสื้อยาวนะครับ ลากไปเลยอ่า ฟืบ อ่าแค่นี้ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นข้างในนะครับ เป็นเป็นอ่าเป็นแขนเสื้อที่อยู่ด้านใน อืมแล้วก็มีเม็ดกระดุมนี่ นี่รายละเอียดมันไม่ยากเลยนะครับ อ่าแค่นี้เราก็จะได้มือกำลังดึง ดึงเสื้อสูทแล้วแบบนี้อ่าโอเค นิ้วโป้งมันก็อยู่ข้างในนะเพราะว่าอ่ามันมันมันทับกันแล้วก็ไม่ต้องวาดมันก็ได้ครับนี่ มีสี่นิ้วกำลังดึงก็พอ อืม นี่ พยายามผมพยายามหามุมอยู่นะครับนี่ตรงนี้ก็คือช่วงอ่าช่วงที่จะไปถึงเอวนะครับ ช่วงด้านข้างและตรงนี้ก็คือนี่เสื้อสูทผิวไหวนะครับให้มันโต้ลมนิดนึงมันจะได้ดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับ <laughs> แล้วเราก็วาดอีกข้างหนึ่งนะครับนาน เหมือนกันเลยนะครับไม่ยากนี่ก็มือครับนิ้วก้อยวาดไปครับฟึบ นี่ โอเคเวลาเราร่างสเก็ตเราไม่จำเป็นต้องสเก็ตให้มันสวยอะไรดีเด่หรืออะไรนะทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าการสเก็ตก็คือการร่างการร่างโครงแบบคร่าวๆนะครับ หลังจากที่เราร่างโครง anatomy เรียบร้อยแล้วเวลาเราสเก็ตต่อไปก็จะเป็นการสเก็ตแบบเพิ่มรายละเอียดแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องสวยมากครับเป็นการกะระยะให้ว่าเออเราต้องการให้อ่ะตรงนี้อยู่ตำแหน่งไหนอะไรประมาณนี้เองนะครับ อยากให้เสื้อเราอยู่ตรงตำแหน่งไหนมือเราอยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ไปเติมให้มันชัดๆนิดนึงแค่นั้นเองครับเติมรายละเอียดไปเรื่อยๆอ่า เนี่ยครับ ฟืบ ขอแค่อย่างเดียวให้เราจำให้ได้นะว่าเราสเก็ตแล้วเราจะเอาเส้นไหนนะเพราะว่ามันจะพันกันยุ่งเยอะเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับสายไฟ สายไฟตรงเสาไฟฟ้าในในกทมนะ <laughs> พันกันยุ่งไปหมดเลยนะครับเนี่ยต้องระวังนะครับ เออเดี๋ยวเวลาตัดเส้นแบบคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะไฟช็อตเอานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเส้นไหนคือเส้นไหน <laughs> แล้วตัวนี้ก็คือเสื้อเชิ้ตข้างในนะครับนี่ก็จะมีเม็ดกระดุมนะไม่ยากนะแบบนี้เลยนี่ ปึ๊บ อ่านี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแถวแถวช่วงเอวนะครับก็จะ นี่กางเกงช่วงเอว อ่าผมก็ใช้มันประมาณนี้แล้วกันตรงนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตข้างในนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของเข็มขัดนะครับ อ่านี่เข็มขัดก็ไม่ยากแล้วหัวเหลี่ยมๆแบบนี้ง่ายๆไปเลย แล้วตรงนี้ที่ล็อกเข็มขัดนะครับจัดไปใส่ไปนี่ผมก็เติมเข็มขัดรัดไปแล้วนะครับนี่กางเกงจะได้ไม่หลุดนะครับนี่ <laughs> แล้วตรงนี้คือเป้ากางเกงนะครับจัดไปกางเกงขายาวนะครับฟืบนี่แล้วรอยยับมันนะครับก็ยับอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอ้โหมันกางเกงมันคับมากนะครับนี่ อ่าตอนนี้โดยรวมก็โอเคเลยนะครับท่าอย่างเท่นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูการตัดเส้นแบบคร่าวๆกันนะครับ แล้วนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับอ่าถ้าใครถนัดใช้ปากกาแบบผมก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวพลาดนะพลาดก็คือพลาดไปนะครับอย่าไปพลาดตรงหน้าตาก็พอนะ <laughs> อย่างอื่นพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าพลาดหน้าตาคือจบเห่นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดใครไม่ถนัดแล้วยังกลัวนะครับก็ใช้ดินสอก่อนได้นะครับย้ำนะครับใช้ดินสอได้นะครับอย่าไปใช้ปากกาในในขณะที่เราไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวเราจะหัวเสียได้นะครับ <laughs> อ่าเวลาตัดเส้นก็เราไม่จำเป็นต้องไปตรงกับเส้นสเก็ตสีแดงก็ได้นะเพราะเส้นสเก็ตสีแดงนี่คือจริงๆก็คือลากตำแหน่งมั่วๆไปอย่างนั้นแหละนะครับ ที่เหลือเราก็แบบว่ามาใส่ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นก็วาดให้มันดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องจัดตัดให้มันสวยตอนช่วงนี้นะเพราะว่าเส้นสีแดงเนี่ยมันจะทำให้ปากกาสีดำเราเวลาเราลากเนี่ยมันไม่ติดนะครับฉะนั้นเราก็แค่ลากให้มันคร่าวๆนะครับจะสั่นจะเสินอะไรไม่ต้องสนใจนะครับถึงเส้นผมมันจะสะทุนตอนนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปจัดการเอายางลบมาลบเส้นดินสอสีแดงที่ล่างเอาไว้ให้มันออกให้หมดหรือเจือจางให้มันมากอ่าให้มันเจือจางให้มันเบาบางหน่อยนะครับแล้วค่อยมาตัดเส้นดีๆอีกทีทีหลังนะครับ หลังจากนี้ค่อยมาทุ่มเทสุดฝีมือในการลากให้มันเนียบที่สุดก็โอเคแล้วนะครับอ่าเราไม่ต้องไปซีเรียสขนาดว่าจะต้องมันสวยเป๊ะเวอร์นะครับเออแค่เราวาดให้มันสนุกก็พอแล้วนะแบบนี้นี่ให้มันออกมาดูเท่ดูเฟี้ยวก็ สมบูรณ์แบบครับอันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูครับว่าตัดเส้นลงสีแล้วมันจะเฟี้ยวหรือเปล่า